สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าบ้านจารย์หลอยเหตุการณ์จั่งซี้บ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับ บ่เคยเห็นแบบว่าตายเทื่อเดียว ตายมื้อเดียวสองศพนะครับ เพิ่นก็เลยว่าตั้งกองฟอน เพราะว่าบ้านจารย์หลอยบ่มีเมรุครับพี่น้องครับ บ่มีเมรุนะครับเนาะ ก็เลยว่าได้เฮ็ดกองฟอนสองกอง นั่นก็คือสองศพนะครับเนาะ เอาเว้าแบบง่ายๆ แบบบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง นั่นก็คือกองฟอนเอาไว้เผาศพนะครับ สำหรับกองนี้ของพ่อใหญ่นะครับ กองนี้ของแม่ใหญ่นะครับ กะจารย์หลอยก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นทั้งสองนั่นล่ะนะครับ พ่อใหญ่นี่อยู่บ้านใต้ สำหรับแม่ใหญ่อยู่บ้านเทิงนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดกองฟอน เพราะว่าสิได้เผาแบบกองฟอนแบบบ้านๆ นะครับ เพราะว่าบ้านจารย์หลอยบ่มีเมรุคือเพิ่นนะครับ ก็เลยว่า เอา เดี๋ยวถ่ายทอดคลิปนี้สู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้เบิ่งเพื่อเบิ่งเพื่อปลงนะครับ ดูเพื่อปลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้ดอกครับ คือให้เบิ่งว่าเหตุการณ์จั่งซี้บ่เคยเกิดขึ้นจักเทื่อนะครับ ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาก็ฮอดแต่เห็นนี่ล่ะนะครับว่าสองศพสิมาเผานำกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้เสียมื้อเดียวกันนะครับ สำหรับแม่ใหญ่เสียตอนเที่ยง พ่อใหญ่เสียตอนประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ก็เลยเป็นมื้อเดียวกันพี่น้อง บ่ทันได้ข้ามมื้อ เพิ่นก็เลยเอามาลงวัดพร้อมกันนะครับ พี่น้องป้องปายลูกหลานนะครับ เพิ่นก็ได้มาซอยกันอยู่ทางวัดนะครับ ก็อยู่ ผู้ใดก็มาเผาแต่อยู่นี่ล่ะพี่น้องนะครับ คือเว้าง่ายๆ ก็ว่าตอนนี้จารย์หลอยก็แนมเบิ่งจั่งซี้ เห็นจั่งซี้แล้วก็ห่อเหี่ยวหัวใจอยู่ คือหนึ่งอยากได้เมรุนะครับ แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ปรึกษาผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ เฮ็ดผ้าป่าบ่หรือเฮ็ดหยังนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีตั้งแต่ว่าอย่าฟ้าวเฮ็ดเถาะ อย่าฟ้าวเฮ็ดเถาะนะครับพี่น้อง แต่ว่าคันมีก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าคันมีเมรุก็ดี เพราะว่าบ้านก็ใหญ่แล้ว 100 กว่าหลังคาเรือน สิ 200 หลังคาเรือนแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นฮีตคองประเพณีอันเก่าอยู่นะครับ นี่ก็คือเป็นแบบกองฟอนนะครับ แล้วก็เอาโลงศพขึ้นวางเทิงนะครับ นะครับ เอา ขออนุญาตพี่น้องครับ คลิปนี้เฮ็ดเพื่อเบิ่งแล้วก็ปลงเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตคนเฮานะครับ มันก็ห้ามบ่ได้ นั่นก็คือความตายนะครับพี่น้อง บ่ว่าบ้านใดเมืองใดก็ตายคือกันเบิดนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์จั่งซี้บ่เคยเห็นนะครับ ก็เลยว่าขออนุญาตเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นวิทยาทานในการชมนะครับพี่น้อง เอาซอยกันนะครับบ้านเฮา นะครับแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเฮาก็ต้อง เอาไปตามมันเกิดนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ด ไปตามเหตุตามข้องตามประเพณี นะครับปกติก็เคยเห็นแต่ศพเดียวแล้วก็เผากองฟ้อนแต่ว่างวดนี้ มีสองศพก็เลยได้เผาเป็นสองกองนะครับพี่น้องครับ ก็เลยว่าโอ้ เกิดมาเฮาแต่เคยเห็นคือกันครับพี่น้องครับ ครับ นี่ อันนี้อายุพ่อใหญ่นะครับ อายุแม่ใหญ่ก็ซ้ำกัน นะครับเพิ่นเกิดปีเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่แม่นว่าให้เบิ่งเลขเด้อพี่น้องผู้ลางคนว่าสิว่าเอ้า ก็สิมีอยู่ดอกเนาะอันตอนนั้นก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับเอาบ่ก็บ่ว่ากันบ่ให้งมงายทางด้าน เสี่ยงโชคเสี่ยงอันนี้นะครับ ว่าให้เบิ่งอายุเพิ่นซื่อๆนะครับแม่ใหญ่ก็ซ้ำกันล่ะครับพ่อใหญ่นะครับอายุซ้ำกัน นะครับ อีกจักหน่อยก็สิได้เคลื่อนย้ายนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังบวชเณรหน้าไฟแล้วก็แม่ขาวหน้าไฟ นะครับอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ ลงมาพี่นะครับเพิ่นบวชแล้วล่ะพ่อใหญ่ต้อง กำลังเนาะครับเดี๋ยวสิได้ออกไปทางพุ่นได้บัดนี้ อาจารย์ลอยก็สิได้ไปเรียน นะครับ อันนำเพิ่นเข้ามาทางพี่ นะครับ แล้วก็จังสิไป นำแม่ใหญ่มาพี่อีกนะครับผมเพราะว่าทั้งสองก็อาจารย์ลอยก็สำลูกสำหลานเพิ่น นะครับ พุ่นละเด้อพี่น้องแล้วงานศพแล้วหยังพุ่นละเด้อครับสำหรับเรื่องไลฟ์สดจังว่ากัน นะครับส่วนมื้อใดนั้นเดี๋ยวอาจารย์ลอยจังสิแจ้งให้พี่น้อง อันนี้นำอีกเทื่อนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขออนุญาตเอา ตัวนี้ให้มันแล้วซะก่อน เหตุ สุดวิสัยเหตุจำเป็นนั่นก็คือการสูญเสีย นะครับพี่น้องครับก็ไม่ผู้ใดอยากให้เกิดดอกแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะคือจังว่านั่นล่ะ นะครับ ไม่อยากให้เกิดแต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับนั่นก็คือ ความตายนะครับพี่น้องครับ บ่ว่าผู้ใดก็ตายคือกันนะครับแต่ว่าสิช้าหรือเร็วเท่านั้นล่ะนะครับพี่น้อง เอาเบิ่งเพื่อปลงเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้นะครับ เจ้าน้อยก็สิได้ เอา ศพนะครับเอาโลงลงมานะครับเอาศพลงมาเพื่อสิเอาขึ้นกองฟ้อนนะครับมีสองกองเฮียงกัน อยู่นี่ล่ะนะครับพี่น้องเนาะเอา ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาว่าก็เฮ็ดนำเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง พระสงฆ์เพิ่นว่าจังซี่เฮาก็เฮ็ดนำเพิ่นนะครับเทิงบ้านเมือง เพิ่นว่าจังซี่ก็เฮ็ดนำกันนะครับซอยกันนะครับลูกหลาน ครับ จักหน่อยเพิ่นบวชเณรบวชให้แล้วก็สิได้ไปส่งนะครับ เณรเพื่อสิได้จูงลงมานะครับ จูงรถศพลงมาทางพี้นะครับ เณรหน้าไฟกับแม่ขาวหน้าไฟนะครับ คันแม่นมีเมรุก็สิบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เพราะว่าบ้านจารย์หลอยบ่มีเมรุนะพี่น้องเด้อนะครับ ก็เลยได้เฮ็ดจั่งซี้นะครับ จารย์หลอยก็เคยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกบ่ครับ เพราะว่าก็พี่น้องอาจจะเคยเบิ่งคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ที่มีการสูญเสียแบบนี้ แล้วก็ได้มาเผากองฟอนจั่งซี้นะครับ แต่ว่าก็ส่วนมากก็มีแต่ศพเดียวนะครับ แต่มื้อนี้นะครับ เหตุการณ์นี้ก็หัวแต่เคยเห็นนะครับ นั่นก็คือสองศพนะครับ แต่ว่าก็เพิ่นก็จะเอาขึ้นผู้ละกองนะครับเนาะ เอา จั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย มันได้เกิดแล้ว ก็เบิ่งแยงกันไปนะครับ ผู้อยู่ก็สู้ต่อไปนะครับ ให้กำลังแรงใจผู้เป็นลูกเป็นหลานนะครับเนาะ ผู้เฒ่าคือว่านั่นละ วัยชรานะครับ โรคภัยไข้เจ็บนำแน่นะครับ สำหรับไลฟ์สดก็เดี๋ยวจารย์หลอยสิลงคลิปบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าสิได้ไลฟ์มื้อใดนะครับ เตรียมการจั่งใดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปรึกษากับทีมงานอยู่นะครับ ก็เลยว่า เดี๋ยวจั่งใดจั่งสิแจ้งพี่แจ้งน้องดอกนะครับ ให้แล้วทางนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นเหตุที่จั่งใดล่ะ เหตุแบบฉุกเฉินก็ว่าได้ หรือว่าเหตุที่หลีกเลี่ยงบ่ได้นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยได้หยุดพักไว้ซะก่อนตัวไลฟ์สดนะครับ ให้มันแล้วทางพี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา เบิ่งแยงกันนะครับพี่น้อง บัดนี้จารย์หลอยก็สิได้เอาพระเอาเณรเพิ่นผู้มาบวชสิจูงนะครับ สิได้เอาขึ้นไปพุ้น แล้วก็จั่งสิได้แห่ขบวนศพลงมาพี้นะครับ ทางด้านซุ้มทางพุ้นก็สิเป็น อสม. พุ้นก็ อสม. เพิ่นคัดกรองนะครับ ส่วนมากก็มีแต่บ้านเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องนะครับ พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะ มาตุ้มมาโฮมกันอยู่พี้นะครับ บ้านอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยได้อันนี้ปานใดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มาตรการคือว่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ไปผู้มาก็เพิ่นก็บ่อยากไปอยากมาแน่ ก็มีแต่บ้านเฮานี่ล่ะนะครับ ตุ้มโฮมกันอยู่นี่ บรรยากาศนี่ก็อยู่หลังวัดครับพี่น้อง อันนั้นก็เป็นศาลานาบุญนะครับ หรือว่าศาลาเย็นนะครับ อยู่แจวัดทางทิศตะวันตกนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็คันแม่นเฮ็ดเมรุก็เฮ็ดอยู่พี้ล่ะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ได้ยินผู้เฒ่าโสกันว่าอยากได้อยู่ แต่ว่าช่วงหว่างหั้นว่าบ่อยากได้หรือจั่งใดนี่ล่ะนะครับ มันมีเมรุบ่มีเมรุก็ตายอยู่คือเก่าน่ะนะพี่น้อง คือว่าผู้เฒ่าบ้านจารย์หลอยบัดยังถือเฮียดถือคองโบราณอยู่ว่าคันมีเมรุย้านเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของมนุษย์โลกนะครับ คันมีไว้ก็ดีนะครับ ยามฝนยามหยังนี่แหละ คันมันสิเฮ็ดจั่งซี้ก็ยากเด้ยามฝนนะครับ สมมุติว่ามีคนตายยามฝนจั่งซี้ เฮาสิมาเผาจั่งซี้มันก็ยากนะครับ ดินก็สิเปียกแน่ ฝนก็สิตกนะครับ อาจารย์เราก็เคยถามผู้เฒ่าว่าอยากได้เมรุอยู่นะครับ ว่าสิเฮ็ดแผ่บุญมาเฮ็ดเมรุนี่ล่ะนะครับพี่น้อง เอา จั่งใดก็จั่งว่ากันนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเอาจบส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจั่งใดคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่นะครับ ขออนุญาตไปส่งทางด้านพระ อิหยังก็เณรหน้าไฟกับแม่ขาวก่อนนะครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งเพื่อปลง ดูเพื่อปลงนะครับ เพื่อวิจารณญาณในการชมนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะครับ